แม้ว่าเราจะผ่านคืนเขาดาวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปี 2567 ไปเมื่อวันก่อน แต่งาน Amazing Thailand Countdown ของ Iconsiam ยังถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง ไม่เฉพาะประเทศไทยค่ะ แต่กลายเป็นงานเขาดาวที่สะกดคนทั่วโลก โดยปีนี้ได้รับการถ่ายทอดสู่สายตาชาวโลก ผ่านสำนักข่าวต่างๆ จากทั่วทุกมุมโลก อาทิ CNN BBC AP Reuters และ ABC ตอกย้ำการเป็น Global Countdown Destination หนึ่งเดียวในประเทศไทย งานนี้เป็นความร่วมมือระหว่างการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท กรุงเทพมหานคร และ Iconsiam พร้อมด้วยพันธมิตร ผนึกกำลังส่งมอบความสุขต้อนรับปีใหม่ให้แก่คนไทย และนักท่องเที่ยวที่มาจากทั่วโลก พลุที่ใช้งานยังเป็นพลุรักโลกทำจากข้าวเหนียวถึง 50,000 ดอก ความยาว 9 นาที บนโค้งน้ำที่สวยที่สุดของเจ้าพระยา รวมระยะทาง 1,400 เมตร ยาวที่สุดในประเทศไทย เป็น The Unrivaled Phenomenon of Siam ที่ยิ่งใหญ่อลังการสีสันเต็มตาเต็มอารมณ์ รูปแบบของพลุยังมีความแปลกใหม่ ที่สะกดทุกสายตาแบบไม่เคยมีมาก่อน นอกจากพลุที่มีความแปลกใหม่แบบไม่เคยมีมาก่อนแล้ว ทุกคนยังได้ตื่นตาตื่นใจกับที่สุดแห่งการแสดง 3D Drone Celebration Show สุดอลังการเหนือผืนน้ำเจ้าพระยา และสนุกจะเต็มไปกับปรากฏการณ์ความบันเทิงจากการรวมตัวของสุดยอดศิลปินไทย และศิลปินระดับโลก โดยมีศิลปินเคป๊อประดับโลกอย่างแบมแบม ยุกยอม และมาร์คต้วน สมาชิกวง GOT7 ที่มารวมตัวกันครั้งแรก บนเวทีเขาดาวของ Iconsiam และเพื่อร่วมฉลองปีใหม่ปี 2567 นี้ Iconsiam เตรียมรายการโปรโมชั่นพิเศษ Easy Receipt 2024 ช็อปเพลินเกินคุ้ม นอกจากสามารถนำใบเสร็จไปลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง 50,000 บาทแล้ว ยังมีสิทธิ์รับสยามกิฟต์การ์ดสูงสุดถึง 3,000 บาท สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook Iconsiam หรือโทร 1338 เริ่มแล้วค่ะวันนี้จนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ